7 ประเทศที่ยากจนที่สุดใน ASEAN อันดับที่ 7 ไทย GDP ต่อหัว 7,532 ดอลลาร์สหรัฐ แม้ไทยจะเป็นหนึ่งในประเทศที่เศรษฐกิจพัฒนาแล้ว แต่เมื่อเทียบกับ ASEAN โดยรวม รายได้ต่อหัวของประชากรยังไม่สูงเท่าประเทศเศรษฐกิจชั้นนำอื่นๆ เช่นสิงคโปร์หรือบรูไน อันดับที่ 6 อินโดนีเซีย GDP ต่อหัว 4,980 ดอลลาร์สหรัฐ เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดใน ASEAN แต่เนื่องจากประชากรจำนวนมาก จึงทำให้รายได้เฉลี่ยต่อคนยังไม่สูงมากนัก อันดับที่ 5 เวียดนาม GDP ต่อหัว 4,711 ดอลลาร์สหรัฐ เติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องจากการส่งออกและการลงทุนต่างชาติ แต่รายได้เฉลี่ยต่อคนยังต่ำเมื่อเทียบกับไทย อันดับที่ 4 ฟิลิปปินส์ GDP ต่อหัว 4,150 ดอลลาร์สหรัฐ เศรษฐกิจฟื้นตัวเร็วจากภาคบริการและการส่งออกแรงงาน แต่ยังมีความเหลื่อมล้ำในระดับภูมิภาคอย่างมาก อันดับที่ 3 ลาว GDP ต่อหัว 1,945 ดอลลาร์สหรัฐ พึ่งพาการส่งออกไฟฟ้าและการเกษตรเป็นหลัก รายได้ประชากรส่วนใหญ่ยังต่ำ โดยเฉพาะในชนบท อันดับที่ 2 กัมพูชา GDP ต่อหัว 2,744 ดอลลาร์สหรัฐ รายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้นจากการเติบโตของอุตสาหกรรมสิ่งทอและการท่องเที่ยว แต่คนส่วนใหญ่ยังทำเกษตรแบบดั้งเดิม และอันดับที่ 1 เมียนมา GDP ต่อหัว 1,179 ดอลลาร์สหรัฐ เผชิญความไม่มั่นคงทางการเมือง และเศรษฐกิจถดถอยต่อเนื่องหลังรัฐประหาร รายได้ประชากรอยู่ในระดับต่ำที่สุดใน ASEAN และนี่คือ